สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้นำเรื่องของแพนด้ามาเล่าให้ฟังนะครับ หลายๆคนทราบนะครับว่าแพนด้าที่อยู่กับเมืองไทยเราสองตัวที่เป็นทูตสันถวไมตรีจากประเทศจีนนะครับ ชื่อช่วงช่วงกับหลินฮุ่ยนะครับ ช่วงช่วงเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้วในวันที่ สิบหก กันยายน หกสอง นะครับ ก็เหลือหลินฮุ่ยตัวเดียว หลินฮุ่ยคือเพศเมียนะครับ หลินฮุ่ยก็เพิ่งเสียชีวิตลงนะครับ ก็เป็นข่าวที่น่าเศร้านะครับ เป็นแพนด้าตัวสุดท้าย ของเมืองไทยที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เสียชีวิตลงวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ ก็อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีย่าง ยี่สิบสอง ปีนะครับ ประวัติของหลินฮุ่ยนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ สิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ย เดินทางมาเมืองไทยก็ตอนนั้นคือ สอง ขวบ นะพอเดินทางมานะครับ ปี ห้าสอง นะครับ ก็มีการผสมเทียมกับช่วงๆนะครับ จนมีลูกหนึ่งตัวชื่อหลินปิงนะครับ พอมีลูกแล้วหลินปิงก็ถูกส่งคืนไปที่ประเทศจีนนะครับ เป็นนโยบายของเมืองจีนที่ส่งส่งมาให้ แต่ถ้ามีลูกต้องส่งกลับ นะครับ แล้วจริงๆเนี่ยเมืองไทยมีกำหนดอยู่ได้ สิบ ปีนะครับ แต่ว่าเราตอนนั้นเนี่ยทำเรื่องขอนะครับ ก็ทางจีนก็ใจดีกับเรามากนะครับ ให้อยู่ต่อจนถึงถึงเสียชีวิตทั้งสองตัว นะครับ อายุเฉลี่ยนะต้องบอกว่าเราดูแลหลินฮุ่ยได้ดีหรือเปล่านะครับ หลินฮุ่ยเนี่ยอยู่ตอนนี้คืออายุย่าง ยี่สิบสอง นะครับ แต่อายุเฉลี่ยของแพนด้าที่เป็นแพนด้าเลี้ยงนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ถ้าอยู่ในในป่าเนี่ยแพนด้าจะตัวใหญ่กว่านะครับ แล้วก็อายุยืนถึง ยี่สิบห้า ปีได้ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นแพนด้าเลี้ยงนะครับ อายุเกิน ยี่สิบ ปีก็ถือว่าเกินอายุเฉลี่ยแล้ว ก็แสดงว่าบ้านเราดูแลได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ทำให้ หลินฮุ่ยนะครับก็มีอายุเกินอายุเฉลี่ย ช่วงช่วงนี้จากไปก่อนเมื่อ ปี หกสอง นะครับ เป็นโรคหัวใจนะครับ เชื่อว่าหลินฮุ่ยอาจจะมีการคล้ายๆกัน เพราะว่ามีอาการป่วยได้แค่วันเดียวก็เสียชีวิตเลยนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เราเคยติดตามชีวิตของช่วงช่วงหลินฮุ่ยนะครับ เรียกว่าดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านผ่านกล้องวงจรปิดอยู่ช่วงหนึ่งที่เราฮิตมากเป็น fever เลยนะครับ ตอนนี้ก็ รอนะครับว่า ทางจีนเนี่ยจะส่งทูตสันถวไมตรีตัวใหม่มาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีมาอีกเนี่ยก็อย่างน้อยคือเราจะได้ติดตามแล้วก็เด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็จะได้ เรียกว่าโตพร้อมกับแพนด้ารุ่นใหม่ ตอนนั้นเนี่ยก็มีเด็กหลายๆคนที่ crazy ช่วงช่วงหลินฮุ่ยมาแล้วก็โตมากับเขาเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเบาๆนะครับ เรื่องของสัตว์น้อยครับ เรื่องของแพนด้านะครับ ถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ